ที่เคยมอบรางวัลไนกี้ U15
ไนกี้พรีเมียร์ครับใช่ครับ
พี่เมย์ครับพี่ฮะตอนนั้นคริสเตียนมั้ง
อ่า
ใช่ครับ
คริสเตียนคริสเตียน
แล้วก็พี่เป็น brand ambassador ของไนกี้แล้วก็
อ่า
อ่า
ไปร่วมรายการ
จ้ะ
แล้วก็มอบรางวัลให้น้องเลือกนักเตะยอดเยี่ยมกับ
ใช่
อ๋อ
วุฒิชัยทาทองมั้งที่อุบลใช่เลือกจากบุคลิกเขาเต้นบนเวทีหล่อ
อะไรเลือกจากอะไร โอ้ไม่ต้องมีเพื่อนในสนามไม่ต้อง
ไม่เกี่ยวกับสนาม
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอ๊ะแต่ยอดเยี่ยม
ไม่เยี่ยม
ใช่ใช่
เต้นสวย
จาก ใช่เต้นเก่ง
เต้นสวย เขามีงานเลี้ยงไงเขาก็จะเรียกนักบอลขึ้นไปเต้น
ถ้าวันนั้นกูอยู่มึงไม่ได้หรอพี่ซอ
ใช่
มึงเสร็จกูแน่ แล้วพี่ซอตอนสมัยนั้นนี่เจอพี่จุนครั้งแรกตอนที่ขึ้นมาเป็นเยาวชนแบบรู้สึกไงนี่โอ้โหนี่กองกลางทีมชาติไทย
โอ้ยผมเห็นพี่จุนตั้งแต่ยุคดรีมทีมแล้วตั้งแต่ผมยังไม่ได้กลับมาอยู่เมืองไทยด้วยตอนนั้นที่แล้วก็ตั้งแต่เด็กๆเพราะคุณพ่อผมทำข่าวยุคดรีม
เออ
ใช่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 
ทีมอยู่แล้วใช่ไหมครับ มีโอกาสได้ไปเจอดูพี่จุนในทีวีไงพี่จุนตอนนั้นเป็นกองกลางที่โอ้คล่องตัวมาก
อืม
เป็นพี่จุนน่าจะเล่นเบอร์6มั้ง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
แล้วก็แบบว่าพลิ้วมากอยู่ตรงกลางนะผม
ผิวในสนามหรือ
นอกสนามด้วย
อ๋อโอเค
พูดได้2เรื่องเลยไหม
เอาอย่าเลยเอาเรื่องเดียวพอโอเค
ให้มันตายตกไปตามกัน
เออ
ไปดีกว่า
<laughs>